มารีเบรินเนอร์ ท็อปฟอร์มสวนนักข่าวสะดุ้งสถานะไฮโซทำวงสื่อแตก เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเมื่อเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้โพสต์ภาพหมู่ที่มีบรรดาคนดังในวงการบันเทิงทั้งโต้งทูพีพลอยเชอร์มานรวมไปถึงวุ้นเส้นวิริฒิพาภาภักดีประสงค์ที่มาพร้อมกับนิกธนภูมิกุลอีกทั้งยังมีเป๊กสัญชัยเองตระกูลมารีเบรินเนอร์และไฮโซประธานวงพรประภาและเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิยิ้มโดยฝ่ายมารีเบรินเนอร์เองก็เพิ่งถูกโยงข่าวลือนางเอกหน้าเหวี่ยงขนของออกจากบ้านแฟน และในเวลาต่อมารุ่นใหญ่ตัวพ่ออย่างเป๊กสัญชัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์แคปชั่นสั้นๆแต่ชัดเจนว่านัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะอีกทั้งงานนี้ชาวเน็ตหลุดโฟกัสสะดุดตาใครจับมือมารีโดยชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทีแรกที่เห็นรูปนี้นึกว่าเป็นแขนคุณพกที่จับมือมารีห้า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  และล่าสุดมารีเบรินเนอร์นั้นก็สุดท็อปฟอร์มสวนนักข่าวสะดุ้งหลังเผยสถานะ ไฮโซจนทำวงสื่อแตกโดยเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าเรื่องโยงไฮโซอันนั้นสุดยอดเลยเพราะว่าไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่นมันไม่ให้เกียรติทั้งเราและคนนั้นแล้วก็คนของเรามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่บางทีก็เกินไป ประเด็นเลิกพิษ ไม่จำเป็นต้องอัปเดตเท่าไหร่ความสัมพันธ์ค่อนข้าง ไพรเวทรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ความรักปิดไหม ปกติค่ะไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิดแค่รู้สึกว่าบางทีเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวก็มีความสุขดี ถือว่าโสดไหมคะ ทำไมต้องจี้อ่ะ